สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มื้อนี้เฮาก็ค่าเบียกเบิดมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็ตอนเช้าหันบ่าวเอไป ทำความสะอาด ในบ้านเนาะว่า ออกให้งานร่วมในบ้านนะพี่น้องก็เลยไปทางปูทางป่าเนาะแต่ก็ไปห้ามเพื่อลงซอยเพิ่นพี่น้อง ถือว่า บ้านบ่าวเอได้เป็นเจ้าภาพเนาะ เจ้าภาพการแข่งเรือนะพี่น้องบุญช่วงเรือเนาะแต่ละปีต้องมีทุกปีเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านบ่าวเอคู่ปีนะพี่น้อง ก็เลยได้ไปย่อเรือไปอนามัยแถวนั้นแหละพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปถ่ายให้บรรยากาศให้เบิ่งเนาะว่าเขาเอาลงจะได้เฮ็ดจะได้เนาะไปส่งชมกันเลยพี่น้อง เพื่อรับนี้โคตรลายครับวะ
เฮ็ดหยังอยู่
จะได้พี่น้อง หลังจากว่าเอห้ามเพื่อแล้วก็เฮ็ดเบียกใช้งานซอยทางเพิ่นแล้วนะเนาะก็เลยขึ้นมาทางป่าอยู่เนี่ยนะพี่น้องเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะแล้วก็สิมาเกลือหมู ไปเอางัวเนาะเพราะว่า ตัวนี้ก็ค่ำละ เลยฮักกระทางป่าเดี๋ยวเขาเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องอีเบียที่เฮาซื้อมากับไอรอนพี่น้องสอบหนึ่งเบิดแต่เนาะเพราะว่ามันก็กินกินคือกันเดี๋ยวมีโอกาสเข้าไปในเมืองข้างหน้าสิซื้อมาเนาะ เฮาก็ได้ซื้อมาสอบเดียวมาทดลองเบิ่งนะพี่น้อง ก็กินเซยเนาะ แล้วก็ มือว่านนี่ว่าเอไปเอาอันนั้นเอายังเนาะผักบงกับผักเกษตรนะไอดอนเนาะก็มีหลายคน มีคนบ่หวังดีแหละพี่น้องคอมเมนต์บ่าวเอว่าบ่าวเอเอาเปรียบบ่าวรอนได้ เอาหันเอาหนีของบ่าวรอนบ่จักไปเฮ็ดเบียกซอยเรามีแต่ไปกินเอียง เอาคันเฮาเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะพี่น้องแต่แต่เฮาบ่ได้ถ่ายตอนเฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเฮาบ่ได้ถ่ายนะป้าเพิ่นเฮ็ดผักบงซื่อๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาออกเนาะเพิ่นสิอันนั้นนะพี่น้องเฮาก็ อย่าเขาเขาอยากว่าจะได้กับว่าเนาะ แต่จะได้กับพาไปตั้งใจบ่าวเอนี่เด้อ โอ้ ห้องยังกระเดียกกระดอมันอยากนะพี่น้องมงเอามาในดอกเนาะเกลือละเทื่อหนึ่ง เอา เอามากินไปเลย เอา เพราะมันหมักแห้งแห้งพี่น้องผักบงผักเกษตรนี่มึงดิ เหลือสามตัว ไม่ต้องการทักหาอะไรพี่น้อง บ่ไหวละกินเก่งอีดีกินก็ห้องบ่กินก็ห้องพี่น้องห้องอยู่เบิดมือเบิดเบ็ด ออกบงให้กินมิดจะดีพี่น้องเลย ให้มาเกลือก่อน เกลือนี่ก็ได้เป็นไรก็ยังห้องกากะอยู่ เอาสามตัวกินคนนี้ น้ำนี่ก็น้ำเศษอาหารพี่น้องที่เขากินเขากินเครื่องที่คล้องกันเนาะก็ถอไปมา พริกน้ำแดงก็เอาใส่มันหมักเป็นยัง กินเนื้อเด้อ แล้วก็ตัวที่เดือนสิไปงัวเนาะ งัวบ่ใหญ่จับมา นี่ก็ได้หลายมือเติบได้พี่น้อง ผักบุ้งบ่เอมาแต่หน้าไอดอนเนาะก็สิมีอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องที่เบาให้เบาเอเนาะเพราะว่า เพิ่นว่าเบาเอเอาเปรียบเบารอนหั่นนะเอาผักบุ้งเอาหั่นเอาหนีมาแต่หน้าเบารอนแต่บ่เฮ็ดเบียกซอยเดาเนาะไปกินข้าวนำเดา อันนี้ก็บ่แม่นความจริงเนาะพี่น้องเฮาอยู่ สิบปากเบาบ่ทอดใจเห็นเนาะเฮาอยู่ร่วมกันแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเฮาสิฮู้กันดีเนาะ เครื่องแนวใดเฮาเอาได้เอาบ่ได้เฮาก็บ่ได้เอาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็แต่ละเทื่อเบาเอเอาก็ขอเบารอนแต่ละเทื่อเนาะเพิ่นก็ว่าเอาออกโลดเพราะว่าเพิ่นสิขยายนะพี่น้อง แห้งทางออกมันแห้งโป้งใหม่เนาะผักบุ้งกับผักเกษตรนี่ แห้งโป้งแห้งทางแห้งโป้งเนาะถ้าเอาก็มันสิได้เอาคู่มือนะเอาเดือนหนึงหรือว่าอาทิตย์หนึงสองอาทิตย์จะไปเอาเนาะ ก็ไปเอาก็มันสิได้ไปเอาคู่มือคู่มือพี่น้องเลยแต่เบาเอก็บ่ได้สนใจดอกเนาะว่าเขาสิว่าจะไดเนาะ เฮ็ดตามหน้าที่เฮา ถ่ายแต่เฮาอยู่แต่เฮาบ่ไปวนบ่ไปสนไผก็แล้วพี่น้องเลย ก็ทุกคนก็ขอบมุกขอบใจทุกผู้ทุกคนเนาะที่ให้กำลังใจเบาเอมาโดยตลอดพี่น้อง จะได้หลายเด้อเดี๋ยวเบาเอไปเกลืองัวก่อน จับได้แต่สามตัวพี่น้อง อีกประมาณอีกสองตัวหรือว่าอีกสองตัวเนาะบ่ได้ มันแห อันตัวจับยากๆนี่จับได้ละพี่น้องนี่ถือว่าตัวใหญ่สุดเนาะแล้วว่าอีเถานะพี่น้อง ตัวแรกของมาเอซื้อมาเนาะ แต่นั่นตัวยังน้อยๆพวก ก็เอาห้ามให้กินตามที่ ทุกคนคอมเมนต์นะเนาะก็ถือว่าอะไรผลดีพี่น้อง คอยลูบคอยครับมันนี่ เริ่มคุ้นตัวน้อยก็เริ่มคุ้น จ่อยได้ ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องว่า เฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาดีที่สุดพี่น้อง จับได้แล้วเด้อ ให้บายล่ะ เพราะว่ายามมื้อแลงเพิ่นให้จับเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดู ฤดูข้าวนะพี่น้องยานไปกินข้าวกินน้ำยานไปเฮ็ดเครื่องปลูกของฟังคุณเสียเนาะก็เลยให้จับบ่คือยามแล้งอีหลีรอจนเขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพุ่นพี่น้องเฮาจะสิให้ปล่อยเฮาก็สิพยายามจับให้มันได้คู่โตเนาะเพราะว่ามื้อนี้ อะไรแต่สามตัวเนาะอีกสองตัวมันบ่เห็นเฮาก็เลยบ่ มื้ออื่นยังสิหาอีกเนาะ ที่ว่าอะไรสำไรก็เอาสำนั้น นี่ถึงว่าจอยแห้งอีดีนี่ส่วนหนึ่งมันแห้งอ้วนอ้วน แล้วก็ ฝากอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิลาบ่าวเอหลายเนาะ บ่าวเอเสียพอไปคนหนึ่งแล้วก็ยังเศร้าอยู่พี่น้องเอ้ยยังสิให้มาเศร้ากับคอมเมนต์ที่แบบว่า เฮ็ดบ่าวเอเสื่อมถอยลงแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ แต่มือบ่าวเอคิดได้พี่น้องที่เขาด่าบ่าวเอเนาะว่าจังซั่นจังซี่บ่าวเอก็เลย ก็คิดนอนคิดไปคิดมาอยู่พี่น้องก็มีหลายคนพวกพ่อแม่ไอ้น้องก็บอกว่า บ่ให้สนใจเนาะบ่ให้สนใจเฮ็ดไปตามหน้าที่ของเขาเขาสิว่าจะได้กะยาเนาะ คันไปตอบไปโต้เขาแฮงได้ใจพี่น้อง ไปยังเบียกอีกหลายเติบพี่น้องบ่เอสิไปเฮ็ดเนาะเพราะว่าห้องน้ำพอที่เฮ็ดบ่ทันได้บ่เอก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะเพราะว่าจ้างสร้างเพิ่นมาคือว่ามุงเหลือแต่โบกกับเฮ็ดห้องอาบน้ำเนาะเป็นไงพี่น้องคืออยู่บ่มุงหลังคาแล้วเนาะเหลือแต่โบกเข้ามาในก็สิมืดหน่อยหนึ่งนี่มันเป็นแนวนี้อันนี้เห็นมองอาบน้ำนี่มุงหลังคาแล้วมื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งข้างในกันอาจสิมืดหน่อยหนึ่งเนาะข้างในก็จะเป็นมองมองอ่าทำธุระส่วนตัวพี่น้องเด็ดเนาะเดี๋ยวก็ให้สร้างมาโบกให้ถือว่าโอเคอยู่ชั้นต่อที่พอเป็นเฮ็ดบ่แล้วเนาะหลังกะสีนี่ก็หัวได้พี่น้องเพราะเฮาหลังกะสีเก่าเฮ็ดใส่เนาะฝนตกมามันก็สิสอดสอดแต่สอดบ่ได้เนาะก็ยามาเสริมซ้ำในมีเงินใส่ใหม่พี่น้องบางทีหัวเบิดแถวนี้นี่หูเก่าเนาะเพราะว่าหลังกะสีนี่ใส่มันมาสามเทื่อละก็มาฮอดแจเนาะพี่น้องแจตัวนี้กำลังเริ่มจูดหม้อที่สุดแหละคือว่าที่สุดแล้วเนาะเริ่มขุดลงมาไก่สีแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าสิเอาเสามาใส่แล้วก็ย้ายตะนางตัวในออกมานอกเนาะถ้าจูดตัวนี้แบวเบิดโอ้แต่ก็สิเฮ็ดเป็นแป้นแต่ก็ยังสิเอาออกมาหลายเนาะเพราะว่าคันมันหกก็มันก็อย่ามันเกกานะพี่น้องอย่าขาดตะนางสิยับตะนางออกมาหน่อยหนึ่งเนาะออกมาฮอดนี่ออกมาฮอดนี่นะเราจะซื้อมานี่เพราะว่าแม่มันขอไว้เนาะบ่อยากให้มันซื้อเฮือนย้ายออกจากเฮือนหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นว่าหมองจุ้ยมันบ่ดีเพิ่นว่าไว้เฮ็ดเบิดมื้อมื้อนี้ก็หากันแล้วสิย้ายหัวออกมาหน่อยหนึงแป้นแล้วบัดนี้ยังแต่ข้างในข้างในแล้วข้างนอกก็สิไปเอาข้างในต่อเนาะถือว่าโอเคมันสิกวดกวดเล็กๆหน่อยเนาะกวดใบหมอกใบไม้ใบทุกอย่างเท่านั้นนะพี่น้องเฮ็ดให้มันสะอาดกว่านี้เนาะ
เอาครับให้เพิ่นกินพี่น้องกินอีดีออเนาะคือสิมักแฮงพี่น้องเอ้ยบางทีกินบ่เซาเอาให้เอาให้หลายเติบเลยพี่น้องโอ้เห็บนำบักน้อยตัวนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาออกบ่ได้เห็บในหูมันเดี๋ยวเอากินห้ามเดี๋ยวสิปล่อยเนาะจับไหลเบิดคูโตเด้อบาดนี้ถือว่าโอเคอยู่เนาะผ่านอยู่วิธีนี้ ให้มันกิน คันมีขี้เบี้ยคือสิคักกว่านี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าขี้เบี้ยบ่าวเอซื้อมามื้อนั้นสอบหนึ่งเนาะ พอลองเบิ่งซื่อๆเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มีแต่ห้ำเปลืองห้ำอีหลีบาดนี่ คันมีขี้เบี้ยปนนำแหน่โอ้คือสิแบบประหยัดห้ำไปหลายเติบ เพราะว่าห้ำสอบหนึ่งนี่ได้สาม สามมื้อบ่ถึงสามมื้อสามรอบซ้ำ คันมีขี้เบี้ยนี่หลายมื้อพี่น้องเป็นทิศ มันผสมกันไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะเดี๋ยวบ่าวเอสิปล่อยมันก่อน ไปๆออกๆ
ฮะพี่น้องถือว่าตอนนี้ก็ ตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นมื้อใหม่บ่าวเอถ่ายคลิป ไว้หลายๆพี่น้องแล้วก็มาติดมาต่อใส่กันเนาะเพราะว่าเราบ่มีเวลาเราก็เลย ถ่ายแบบอันนี้นะพี่น้อง ก็ขอมกขอบใจเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามารับมาชมพี่น้องเอ้ย ก็สิคลิปนี้ก็สิหยุดเพียงส่ำนี้เนาะพบกัน อี พี หน้าพี่น้องบ๊ายบาย